สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดียามเช้านะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งในการ มาตกปลาเก๋า นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกัน วันนี้ผมพามาฝั่งสุชาดานะ คือ หมายวันนี้ที่เราจะไปนะครับ นี่ ภาพอย่างนี้ เดี๋ยวเดินลุยน้ำไป ผมว่าน่าจะรอด นะ น่าจะรอด หรือเปล่า เดี๋ยวดูลายก่อน น้ำน่าจะ <laughs> ลึกอยู่นะ <laughs> มาครับ เดี๋ยวผมจะพา ข้ามฟากข้ามน้ำ น้ำค่อนข้างลึกอะตรงนี้ แต่ก็ ตอนนี้คือ น้ำลงนะครับ พอน้ำลงมันก็จะไม่ลึกเท่าไหร่ แต่วันนี้ผมเตรียมตัวมาเลยนะ อุปกรณ์ที่เตรียมมาก็ นี่ เอาดิ <laughs> เอาดิ เปียกเป็นเปียก แต่ของเราห้ามเปียกนะครับ ไปครับ ถึงเวลาข้ามฟาก เย้ กล้องหล่นน้ำหาย เดี๋ยวกล้องหล่นน้ำมาจบเลยนะท่านผู้ชม มาครับ เดี๋ยว แป๊บนึง ลุยแล้วครับ มาดิ ไม่มีเปียก คนนะเปียก แต่อุปกรณ์ น่าจะไม่เปียกนะ <laughs> มาดิ เนี่ย น้ำ <laughs> ไปครับ พยุงลอยข้ามยังได้เลยเนี่ยกระมังเนี่ย อันนี้คือน้ำลึกนะครับน้ำ <laughs> ไม่อย่างขาดีกว่า ก็ น้ำก็ระดับคอนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำลงแล้วแต่ถ้าน้ำขึ้นน่าจะลึกกว่านี้นะ เนี่ย ไปดิ อุปกรณ์พยุงตัว นะครับ พกมาด้วย ใส่ของก็ได้ไม่เปียกนะครับ ของไม่เปียก ถ้า เอากระเป๋ากันน้ำมาก็ มันก็จะดีหน่อยแต่ มันก็จะพลุงพลังหน่อยนะครับเพราะว่า เนาะมันก็ต้อง ข้ามมาแบบเนี้ย แต่ที่นี้ มีกระมัง ช่วยพยุงตัวในการข้ามนะครับ ไม่ต้องเดินนะ ถึงแล้ว นะครับ <laughs> ทำอะไรวะเนี่ย เพื่อท่านผู้ชมนะ บู๊เต็มที่เลยวันนี้นะครับ ไปเดี๋ยวขอ ขึ้นข้างบนก่อนครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วค่อยมาว่ากันเนาะ ครับ ก็ มาถึงหมายแล้ว ลงผิดช่องมั้งเมื่อกี้ <laughs> คอนี่ <laughs> เอาเดี๋ยวมาลองดูกันครับ ว่า ในมาละเดี๋ยวมาลองดูกันว่า ผลงานวันนี้เราจะเป็นยังไงนะครับ กับการ ลุยน้ำมาตีปลาเก๋านะ โห เปียกแต่เช้าอย่างนี้ก็หนาวสิลูกพี่ ขาดครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้แทบร้องอ้วก ใหญ่มาก คันเกือบหลุดมือเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห พลาดอย่างแรงเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห เห็นกันไหมตอนผมอัด โอ้ตาย น่าจะขาดตรงข้อต่อครับ โอ้โหพลาดอย่างแรงเลยครับตัวนี้ ใหญ่ด้วย โอ้ย โอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เนาะ เอาใหม่ครับ โอ้ มาไม่เป็นไร มัดใหม่ มัดใหม่ครับแต่ปวดใจอย่างหนึ่ง ไม่มีสายหน้า ไม่ได้เอาสายหน้ามาด้วย ความ ฮาจึงบังเกิดแล้วครับ ถ้าโดนอีกก็ ไม่น่าจะรอดนะครับเดี๋ยวลองดูกัน <laughs> ก็ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้เนาะ ก็ ต้องยอมอ่ะวันเนี้ยเนาะ แล้วตอนเนี้ยคือไม่มีสายหน้าครับก็ตีไปก็เสี่ยงนะครับเพราะ ยังไงดูท่าแล้วถ้าโดนก็ไม่น่าจะได้ตัวเนาะก็สรุปแล้ววันนี้ก็ ไร้ผลงานนะครับไร้ผลงานแต่ว่า มีดึง ได้สู้ได้งัดอ่ะโอเค ก็ถือว่า ไม่เสียเที่ยวเท่าไหร่นะครับกับทริปวันนี้นะครับ ก็เป็นการ ตีปลาเก๋าที่พลาดอย่างแรงนะครับสายน่าจะเปื่อยแล้วแหละ สายเมนน่าจะเปื่อยแล้วใช้มานานแล้วก็เดี๋ยวเรา เปลี่ยนสายก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้มือกันใหม่เนาะ วันนี้ก็ ถือว่าโอเค ถือว่าสนุกครับ ถือว่าสนุก คันที่ใช้ก็เบส12 25เลยนะ รอกเบอร์ 4,000 อ่ะ สาย PE 2แต่ สายน่าจะเปื่อยแล้วแหละ เนาะ โอเค เดี๋ยวทริปหน้าค่อยมาแก้มือนะครับ ทริปวันนี้ก็ต้องขอยอม แต่เพียงเท่านี้ยอมรับเลยว่าอ่อนมาก นะครับ เห็นตัวละเอาตัวไม่ได้ โอเค แต่ผมก็สัญญาว่าผมจะนำตัวขึ้นมาให้ทุกท่านได้เจอ ให้ได้นะครับสำหรับเก๋าใหญ่ๆนะ เก๋าใหญ่ชายฝั่ง ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ